มะเร็งปอดระยะ 4 ในแม่บ้านวัย 37 ปีที่ไม่เคยสูบบุหรี่ เรื่องราวของนางถิงสะท้อนภัยเงียบในครัวเรือน นางถิง แม่ลูกสองจากจีน มีอาการไอเรื้อรังนานกว่า 2 ปี แต่เธอไม่ไปหาหมอ ด้วยความกังวลว่าจะนำเชื้อโรคกลับบ้าน จนกระทั่งมีอาการเจ็บปอดร่วมด้วย เธอจึงตัดสินใจไปตรวจ ผลการตรวจซีทีสแกนทำให้ทุกคนต้องตกใจ นางถิงเป็นมะเร็งปอดระยะ 4 ไม่สามารถผ่าตัดได้ คำถามที่ทุกคนสงสัยคือ ทำไมผู้หญิงที่ไม่เคยสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าถึงเป็นมะเร็งปอด คำตอบที่น่าตกใจ คือควันน้ำมันในครัว นางถิงเป็นแม่บ้านที่ทำอาหารตลอดทั้งปี แต่ไม่เคยเปิดเครื่องดูดควันเพราะกลัวเปลืองไฟ ทำให้เธอสูดควันน้ำมันเข้าไปมากทุกวัน แพทย์อธิบายว่าอาการเมาควันน้ำมัน เช่น เบื่ออาหาร รู้สึกไม่สบายตัว เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม ควันน้ำมันมีสารประกอบอันตรายหลายชนิดที่สามารถก่อมะเร็งได้ เรื่องราวของนางถิงเป็นบทเรียนสำคัญ เตือนให้เราตระหนักถึงความจำเป็นในการใช้เครื่องดูดควัน ไม่ละเลยสัญญาณเตือนจากร่างกาย และความสำคัญของการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร 094-221-1169 หรือ 081-580-3998